น้อมกราบนมัสการพ่อครูที่เคารพอย่างสูงครับ น้อมกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตทุกรูปครับ กอกาศอุโส เจริญธรรมญาติโยมและนักเรียนทุกคน มาวัดมีความยินดีไหม โอ้ ก็ชัดเจนเลยวัดกับบ้านเนี่ยตั้ง ก็เกื้อกูลกันมาตั้งหลายร้อยปีพันปีแล้ว ถ้าบ้านไม่เกื้อกูลวัดวัดก็อยู่ได้ไหม ไม่ได้ต่างคนต่างช่วย ซึ่งกันและกันและวันนี้เป็นวันอะไร วันบวรใช่ไหม ก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะ ซึ่งสังคมเราก็จะมีบ้านวัดโรงเรียนบวร เราก็มีโอกาสที่จะมาวัด มาวัดบ้านกับวัด บ้านกับวัดกับวัดเนี่ย ต่างคนต่างกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันมันบันไดถ้าขัดกันบันไดก็หลงทาง ทั้งสองทาง ก็บันไดทั้งสองทางเลยนะ บ้านกับวัดต่างคนต่างช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกัน
ก็บรรลัยทั้งสองทาง
บรรลัยทั้งสองทาง ใช่เลยไม่ใช่ เออรู้สึกว่า ชัด แต่มาว่าพวกเรามาจุดนี้ได้ก็คือเรามาเจอพ่อครู เจอหลวงปู่ โดยเฉพาะที่หลวงปู่สอนให้เรามาเป็นคนรวยหรือคนจน จนจนจน จนแล้วมีความสุขไหม มีความสุข เราละความมากๆให้กับตัวเองแล้วมันมีความสุข ถ้ามันเยอะๆเยอะๆเราโอ้รู้สึกว่ามันทุกข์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  มาก็คนหนึ่งที่ทำตามหลวงปู่พ่อครูกตัญญูต่อพ่อครูก็คือพยายามมาลดละ ครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นคนที่ห่อฟางมาแล้ว ยิ่งได้เงินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีใจใช่ไหม โอ้โห รู้สึกว่าส่วนตัวนะ ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจ ก็เห็นชัดเจนแล้วพ่อครูสอนว่าเป็นคนจนคนจนแต่มีอันจะกิน โยมว่ามาวัดเนี่ยสังเกตได้ไหมว่า อดอยากไหม แม้แต่อยู่ที่เราปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพ่อครู ที่เราลงมือปฏิบัติ อยู่บ้านก็ไม่อดไม่อยาก มองซ้ายมองขวาสิ่งที่เราเนี่ยที่เราธรรมชาติมาโอ้ สามารถองค์ความรู้ศึกษาแล้วก็สามารถกินได้หลายๆอย่าง ที่เราที่มีองค์ความรู้สืบทอดกันมา ทุกวันนี้เราอยู่สังคมทุกวันนี้ก็คือเรามาเป็นคนจน ยิ่งแล้วไปมากกว่านั้นหลวงปู่ก็สอนให้เรารู้จัก พอเพียงสอดคล้องกับในหลวงรอเก้าเรามาเป็นคนพอเพียง แต่ก่อนเนี่ยอาตมาก็หอบฟางหาเงินซอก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 ก็คงไม่ต่างกับหลายๆคนที่วิ่งหาเงินเดี๋ยวนี้ รัฐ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 บาลเนี่ยวิ่งหาเงินไหม โอเควิ่งก็จริงอยู่แต่เงินนั้นก็เป็นเงินสิ่งที่ต้องมาใช้ประโยชน์ที่เป็นคุณค่ากับสังคมไม่ใช่ว่าเอามาให้ตัวเอง ทุกวันนี้ก็คนที่โลภมันก็จะแอบแฝงที่มันได้มาให้ตัวเองตัวเอง โอ้รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่สังคมให้วุ่นวายจริงๆเรื่องของของเงินทองถ้าใช้ไม่ถูกทางอย่างสัมมาทิฏฐิ ถ้าใช้เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วโอ้มันก็ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้นมาได้ทันทีเลยนะ สังเกตที่ทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้ก็คือเรื่องของเงินเป็นหลัก ซึ่งโอเคเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราค่าผ้ายาบ้านที่เราดำรงชีวิตอยู่มันก็อยู่ได้ แต่ก่อนเนี่ยก็วิ่งหาโอ้เดี๋ยวนี้ มาบวชเป็นสมณะนี่มีเงินไหม มีไหม มาบวชได้ไหมถ้ามีเงิน ไม่ได้ไม่ได้มีบาทเดียวก็ต้อง ไปใช้หนี้ก่อน ไปใช้หนี้ก่อนไม่มีบาทมีที่ดินก็สลัดออกหมดเลยมีเท่าไหร่ก็สลัดออกหมดเลย สลัดออกแล้วเอ้ยมันเบามันเบา แต่ก่อนเนี่ยก็โอ้รู้สึกว่ามันความโลภให้กับตัวเองมันมันอยากได้อยากได้อยากได้มา โลภเข้ามาโดย ตาดีแต่แถมตาบอดนะ อยากได้มาใครจะจนจะรวยก็ไม่ขอให้เราได้ เช่นเดียวกับรัฐบาลจะหาเงินมาให้มาให้พวก ให้พวกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้โตโตเขาเองก็ไม่รู้ พ่อครูพ่อครูก็สอนให้เราพึ่งตนจนเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ แม้แต่โควิดพวกเราก็ยังพึ่งตนเองได้ ถามว่าโยมมาศึกษากับชาวอโศกโยมมั่นใจไหมว่าพึ่งตนเองได้ ได้ได้ถ้าเราเอาไปใช้จริงๆตามคำสอนพ่อครู ตามตามคำสอนของในหลวงของเราเนี่ย เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องต้องใช้แต่ใช้อย่างมาสิสัมมาทิฏฐิไม่เพื่อตนเองเพื่อคนอื่นได้ส่วน ส่วนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่สมณะไม่มีเงิน ก็มีบาทเดียวเท่านี้แหละโยมโยมใส่บาตรให้ก็ได้ฉัน ไม่ใส่ให้ก็อดไป ก็ฝึกอดมาแล้ว ก็ได้เห็นอยู่ว่าเออเงินสิ่งที่ ทำให้สังคม วุ่นวายทุกอย่างกับพ่อเงินก็เลยหยิบเอาของคำเป็นเพลงที่มีสาระที่เราต้องเอามาทบทวนตัวเองบ่อยๆครั้งหนึ่งชีวิตเราก็เคยเป็นเป็นเพลงของชลธีธารทอง ใครได้เคยได้ยินบ้างบ้างเงินสั่งมา ถูกแบนไปเลยนะ รู้สึกว่าสิ่งที่ดีมันก็เป็นอย่างนี้แหละรวมมันก็จะทำให้ไม่ให้สิ่งที่ดีจะให้ไม่ให้เกิดขึ้นง่ายๆในสังคมที่คนดีๆอย่างนี้มันจะบีบเอาไว้ ก็มีเนื้อหาของเพลงนี้ก็คือเป็นสาระสิ่งที่เอามาทบทวนตัวเองตอกย้ำตัวเองแต่แต่เราก็พ้นเรื่องของเงินแล้วล่ะแต่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องอาศัย อาศัยอย่างสัมมาทิฏฐิดังที่เล่าให้ฟัง เนื้อเพลงที่ว่า เงินใช่ไหม ทำให้คนจนขืนขม เงินใช่ไหม ทำให้สังคมตกต่ำ เงินใช่ไหมทำให้คน ลืมศีลธรรม หน้าด้านหน้าดำก็เพราะเงินนี่หนอ เงินใช่ไหม ทำให้คนจน ทำให้ใจคนหดร้าย เงินใช่ไหมทำให้ลูกมันฆ่าพ่อ เงินใช่ไหมทำให้เพื่อนฝูงแตกคอ เอาเงินมาล่อรูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อยังแพ้ขอทาน เงินจ้างผีให้หม้อแป้งได้ เงินเป็นนายของคนทั่วย่าน เงินมาผ้าหลุดความบริสุทธิ์แหลกลาน ทนทรมานกับคำถากถาง เงินใช่ไหมทำให้สังคมสับสน คือเหตุผล เกิดคนที่ชอบแอบอ้าง บวชเป็นพระถ้าไม่ปล่อยไม่วางเพราะท่านปลุกต้นสตังเอาไว้หลังญาติโยม ชัดไหม โอ้โหฟังแล้วก็รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตมันก็ทำให้เราโอ้โหรู้สึกว่าขาดศีลธรรมเพราะว่ามันความโลภเข้ามาบังตา ขายของเงินผ่อนขายแต่ฐานจนถึงทอง ขายของเงินผ่อน แต่เป็นทองรูปพรรณนะขาย ที่อยู่โรงงานขายรถเนี่ยมาเคยอยู่โรงงานขายรถ ก็เลย ลูกน้องอยากได้อะไร หรือเราเป็นหัวหน้าหน่วยหัวหน้างานที่แผนกแผนกแผนกก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่ดูแลเหมือนกัน ฉะนั้นอยากได้อะไรก็ ซื้อให้เขาซื้อให้เขาแต่ต้องบวกเข้าไป มันลืมศีลธรรมความโลภเข้ามาบังตา ซื้อตู้เย็นซื้อซื้อตู้เย็นห้าพันบวกไปหมื่นห้า ซื้อทองเส้นหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยหนักเท่าไหร่ยี่สิบห้าสตางค์หรือห้าสิบประมาณแบบนี้บวกไปเลย เพราะว่ามันอะไรมันความโลภขาดศีลธรรม ไม่เห็นตัวเอง ก็ที่อยากได้มาก็แม้แต่ยังไม่พอนะโยม โอ้ไม่หลับไม่นอนกลางคืนตีหนึ่งไปแล้วหาเงิน ไปหาเงินหาเงินก็รู้สึกว่าออกไปแล้วไปขายของตลาด แล้วก็โอ้ มันถ้าอยากไม่ถ้าไม่ได้มาเมื่อไหร่ก็หน้าก็ดำนะ <laughs> หน้าดำนะเพราะเพราะเงินใช่ไหม ยิ่งแล้วมันทำให้เราใจหดร้าย ใช่ไหมทุกวันนโยมว่าเขาฆ่ากันทุกวันเนี่ยเพราะอะไร เพราะเงินแย่งชิงกัน นี่ เขาบอกว่าอย่าเอาคาสิโนเข้าไปในประเทศนะ เข้าดีหรือไม่ดี ถามโยมว่าดีหรือไม่ดี นะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง <laughs> ถ้าคนที่เขาเห็นดีด้วยครับดีดี เสียได้เงินมาจ่ายพวกเราจ่ายจริงไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม จ่ายจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ดังนั้นก็คือความโลภเนี่ยอยากจะได้คือมันจะทำให้เราคนหดร้ายถ้าไม่ได้ดังใจมันก็จะฆ่า โยมเห็นข่าวไหม พิมพ์ทวงหนี้ โอ้สารพัดอย่างเลยนะเดือดร้อน มันทำให้ใจคนโหดร้ายเพราะคนอยากได้ตมา ยิ่งแล้วที่คนทำที่เงินมันทำให้คนฆ่าพ่อได้นี่ โอ้ขอให้ได้เงินทุกวันนี้แล้วโอ้มันโหดร้ายรุนแรงเข้ามาทุกที ฆ่าพ่อ ถ้าโยมอยากจะให้เพื่อนฝูงแตกคอเนี่ยลองเอาเงินให้เพื่อนยืมดูสิ เวลามาทวงเงินมาละเป็นยังไงเป็นยังไง ให้เมื่อไหร่ก็ได้นะ ในหมู่เราจะมีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจยืมแล้วก็โอ้ ผลสุดท้ายก็ เห็นหน้าเมื่อไหร่ล่ะเห็นหน้าขึ้นมาเนี่ยถ้ามีหลังบ้านก็ลงหลังบ้าน หลบไปหลบไปบางทีก็ยืมคนนั้นมาจ่ายคนนี้ยืมคนนี้มาจ่ายคนนั้น ผลสุดท้ายเพื่อนก็ห่างจากเราไปเงินแตกคอ ก็เงินจ้างผีให้โม้แป้งได้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เงินที่มันคดีต่างๆรู้สึกว่ามันทำให้คนทำได้ทุกอย่าง แต่ชั้นสิบสี่เนี่ยก็โอ้โห มันจะตกชั้นหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นที่เรามาเห็นสังคมสิ่งแวดล้อมดีตามพ่อครูสอนให้รู้จักพอเพียงรู้จักประโยชน์ ถ้าเราฝึกตน จนเป็นเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้นะ เราฝึกตนถ้าเราไม่ไม่ฝึกตนที่เข้มแข็งเราเราไม่มีศีลธรรมที่จะช่วยคนอื่นได้ไหม จะช่วยคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ สิ่งที่เราจะช่วยคนอื่นก็ทำทำตัวเองนี่แหละให้ให้รู้ว่าเออเออจนเขาได้เห็นว่าโอ้มามาวัดลานนามากับเจอกับชาวสงฆ์พัฒนาขึ้น องค์ประกอบของสังคมก็จะบ้านใกล้ชิดติดเคียงก็เอ๊ะเขาเปลี่ยนแปลงยังไงแต่ก่อนนี่ก็โอ้ยบ่นเช้าบ่นเย็นบ่นเช้าบ่นเย็น เขามาเห็นตรงนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานี่ก็พัฒนาคือการพัฒนาของเรา แล้วก็สืบทอดตรงนั้นเพิ่มอิทธิบาทให้ตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มความเพียรให้มากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่เราจะผ่านพ้นสิ่งที่ความโหดร้ายรุนแรงหรือแต่แต่และความโมโหต่างๆมันก็จะจางคายให้ไปถามว่า คนที่อยู่ในที่เคยโมโหมาไหมเคยมีไหม ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม มีนิดนิด <laughs> หรือเยอะๆก็ไม่รู้ นี่แหละพระพุทธเจ้าก็สอนให้เรามองตนมองมองตัวเองปฏิบัติตัวเองนี่แหละคือความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง แม้แต่ความยินดีก็ต้องฟังแล้วเอาไปไปไปทำจริงๆมันจะได้อรรถรส ฟังธรรมแล้วฟุ้งไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้อรรถรสพระเจ้าก็สอนอยู่ว่า รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง สัมพังละสังธรรมละโสชีนาติ รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงเพราะฉะนั้นพวกเราก็เนี่ยเป็นสิ่งที่อาศัยของชาวพุทธพึ่งกันพึ่งแก่พึ่งแก่พึ่งตายกันได้เนี่ยมันชัดเจนเรื่องของคำสอนพ่อครูพ่อครูให้เรายิ่งแล้วเรามาเป็นผู้ให้ ยิ่งแล้วที่วันพระเราก็จะมีแจกที่ ศาลาปันสุข ศาลาแบ่งปันแล้วเราก็พยายามคิดคิดอยู่ ศาลาแบ่งปันแบ่งปันเดี๋ยวนี้ก็สำหรับที่องค์ประกอบของชุมชนเราก็พึ่งตนเองได้แล้ว ก็จะมี พิธีกรว่าไปเยี่ยมโคกหนองนาเนี่ยนะ ใครอยากจะได้เดี๋ยวนี้โอ้รู้สึกว่าพริกนี่เยอะมากเลยนะ ก็สอดคล้องกับพวกครูว่าทำปลูกกิน กินแล้วก็แจกเหลือแจกแล้วก็ขายเพื่อบำรุงที่ทนุบำรุงของฐานพวกเราเดี๋ยวนี้คนก็จะมาเยอะมาดูมามาดูเยอะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีพวกเราว่าแม้แต่อยู่บ้านนะถ้าใครมีบ้านตรงไหนมีซุปเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเนี่ยเงินไม่ไปไหนหรอกโยม แต่เงินบริสุทธิ์เงินยิ่งอย่างสัมมาทิฏฐิได้พักน้ำแรงของเรายิ่งตัวอย่างขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยนามคือ ซุปเปอร์มาร์เก็ตของแม่อุ้ยนางเนี่ย เป็นร้อยชนิดโยม โอ้อยากกินอะไรก็มีหมดเลยนะ ถ้าเราถ้าเมืองไทยคนสังคมทำอย่างนี้ได้เนี่ย จะเป็นหนี้ไหมโยม ไม่มีหนี้ เพราะฉะนั้นก็พวกเราก็พยายาม ฝึกฝนตัวเองฝึกตนให้จนเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้กันทุกๆคน เจริญธรรมสาธุ
สาธุ <laughs>